สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันอาทิตย์ทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามแม่หมอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดมาได้เลยเนาะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรนะคะ ภาพรวมความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนนี้เหมือนตัวคนเกิดวันอาทิตย์เองอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ ใครที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กับคนในความสัมพันธ์มานะคะ เรายังคงมีอาการโกรธ มีอาการโมโหนะคะ เรายังอยากที่จะไปวุ่นวายหรือทำให้เขาเนี่ยเจ็บอย่างที่เราเจ็บนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณคืออะไรนะคะ ในเมื่อคุณคิดว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับตัวคุณที่จะเลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์เก่าๆไปได้รวดเร็วแค่ไหน ไพ่บอกว่าอย่าเสียใจค่ะนะคะอ่ะเสียใจได้ ไพ่บอกเสียใจได้แต่อย่าเสียดายเลยนะคะ ในเมื่อมันจบลงแล้ว และในเมื่อเราคิดที่จะเริ่มต้นใหม่ จงทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะ อย่าทำให้เขาคิดว่าเฮ้ยคิดถูกแล้วแหละนะคะ ก็เราเป็นแบบนี้ไงนะคะ มันเลยต้องจบแบบนี้ อย่าคิดแบบนั้นนะคะ หากเราทำได้กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ยืนขึ้นให้ไวขึ้น และแม่หมอเชื่อนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะยืนได้ไวขึ้น นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะไปพัวพันกับความสัมพันธ์ครั้งเก่า หรือคิดถึงคนรักเก่าที่ที่ไม่ใช่คนที่เพิ่งจบไปนะคะ หรือเก่ากว่านั้นนั่นเองนะคะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่ไพ่อยากจะเตือนนะนะคะ แม่หมอมองว่า ยังไม่ควรที่จะเริ่มต้นความรัก คนโสดเช่นกัน ยังไม่ควรที่จะคาดหวังในเรื่องของความรักมากนักนะคะ เพราะเท่าที่ดูแม่หมอมองว่ามันยังไม่ใช่เดือนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเอง ทำตัวเองให้มันมีความสุขมากขึ้น ทำตัวเองให้ดีขึ้นก่อนนะคะ ส่วนคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ทำให้คุณโกรธอย่างมากเลย แม่หมอเชื่อว่าคนคนนี้สุดท้ายแล้วเขาจะวนเวียนกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เพราะเท่าที่ดูเนี่ยเขาก็ยังรักคุณอยู่ แต่ด้วยอาจจะมีปัญหาหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันปรับจูนกันไม่ได้เลยทำให้ต้องแยกกันไปก่อนนะคะ อ่ะเอาใจช่วยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เดินจากคนวันอาทิตย์ไป เพราะต้องการระยะเวลาหรือระยะห่างก็ตามแต่ หรือจะเป็นชาววันอาทิตย์เองนะคะ ที่รู้สึกว่าโดนทำร้ายจิตใจ โดนเทอย่างหนักนะคะ ขอให้รู้ไว้ว่าวันนี้ต่างคนต่างกลับมารักตัวเอง หากวันหนึ่งพร้อมที่จะพูดคุย หรือพร้อมที่จะปรับตัวกันค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะดีกว่า แต่วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดแม่หมอพูดแบบนี้นะ ในเดือนเนี้ยมันเหมือนคุณน่ะพยายามมากเกินไป อยากจะทำให้คนเขารัก อยากจะทำให้คนเขาดีกับเรา อยากจะทำให้คนสนใจเรา แต่เราอาจจะลืมไปว่าคนโสดในช่วงเดือนนี้นะคะ สิงหาคมนี้ มีโอกาสที่คุณจะไปเจอคนที่เขายังไม่ได้ลืมความรักครั้งเก่า หรือยังไม่ได้ตัดขาดกับอะไรเก่าๆ เพราะฉะนั้นการที่คุณพยายามเนี่ย มากเกินไปคุณอาจจะเหนื่อยได้ คุณเป็นตัวเลือกของเขา เขาอาจจะไม่ได้ให้คุณเป็นที่หนึ่งแม่หมอพูดตรงๆเลย แต่ถามว่าเขามีเยื่อใยไหม มีความสนใจไหม มีความสนใจคุณค่ะ คนโสด แต่สิ่งที่คุณควรทำคืออะไร คือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าการพยายามของคุณมันเหนื่อย มันถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องอยู่กับความพอดี แม่หมอพูดอย่างนี้แล้วกันสั้นๆง่ายๆ ได้ใจความเข้าใจง่ายๆ คนโสดมีโอกาสที่จะไปพูดคุยกับใครคนหนึ่งที่เขาอาจจะยังไม่ได้ตัดความสัมพันธ์กับคนรักเก่า หรือเขาอาจจะมีคนในใจหรือยังไม่ได้ลืมความรักครั้งเก่า การพยายามของตัวคุณไม่ได้ก่อประโยชน์เลยนะคะ เขาอาจจะ สนใจคุณค่ะนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะเลือกคุณ เพราะฉะนั้นตัวเราเองหากไม่อยากที่จะไปวุ่นวายกับความสัมพันธ์แบบนี้นานนัก ดึงตัวเองออกมาเมื่อรู้ว่าคนที่เราอยู่ในความสัมพันธ์หรือคนที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยเขายังคาราคาซัง นี่คือคำแนะนำ เพราะบางครั้งความพยายามผิดที่ผิดทางผิดเวลาไม่ได้ก่อประโยชน์เลยนะคะ มันจะทำให้คุณเหนื่อย นะคะ แล้วจะเกิดคำถามภายหลังว่าฉันดีขนาดนี้ทำไมถึงไม่เลือกเรา ความรักมันไม่ได้เกี่ยวกับความดีค่ะ มันมีหลายๆอย่างรวมกัน ถ้าเขาไม่เลือกก็คือไม่เลือกนะคะ ย้ำนะนะคะ อย่าพยายามจนมากเกินไป ทำให้เต็มที่นั่นแหละนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่า เขาลืมคนเก่าไม่ได้หรือตัดขาดจากคนเก่าไม่ได้จริงๆกลับมารักตัวเองเนาะ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบร้อนในเดือนนี้ แม่หมอเชื่อว่าเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่เดือนที่เริ่มต้นใหม่สำหรับคนโสดสักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้ดูดีรอคนดีๆและคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตจะดีกว่านะคะ เอาใจช่วยจ้ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดมาได้เลยค่ะครูเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ สำหรับคนมีคู่แม่หมอพูดแบบนี้นะ คนมีคู่ มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้ง หนึ่งตัวเราอะมันเหมือนหาเรื่องเขาอะ อันนี้พูดตรงๆเลย ชาววันอาทิตย์ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองให้ดีจะขึ้นขึ้นลงลง ทำให้คนรักรู้สึกว่าอยากจะถอยกลับมาทบทวนว่าควรไปต่อหรือหยุดแค่นี้ อารมณ์ของคุณจะเป็นอย่างไร หนึ่ง บางทีคุณอยากจะอยากบอกเลิกเขาเลย อยากจะตัดขาดความสัมพันธ์เลย สอง บางทีก็รู้สึกว่าพอไล่เขาไปไกลๆแล้วเขาไม่สนใจก็ไปโวยวายเขา หรือไปอาละวาดไม่ว่าจะโซเชียล หรือตัวเขาเอง หรือครอบครัว หรือเพื่อนเขา อะไรก็ตามแต่ มันเหมือนเรามีการ action นะคะ หรือแสดงออกจนมากเกินไป พอถึงเวลาเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เขานิ่ง เขาเงียบ เราก็จะรู้สึกว่า ฉันไม่เอาแล้ว มันเป็นการกลับไปกลับมาในอารมณ์ สิ่งเหล่านี้คือโทษในความสัมพันธ์เดือนนี้ค่ะ เพราะคนรักจะรู้สึกว่าก็คุณเป็นแบบนี้ เขาเลยขอทบทวนตัวเองก่อน แล้วมีโอกาสที่จะมีมือที่สามแทรกเข้ามาค่ะ สุดท้ายถ้าคนที่เป็นครอบครัว แม่หมอใช้คำว่าครอบครัวก่อนเนาะนะคะ เป็นสามีภรรยากันโอกาสเลิกลาก็ยังน้อยอยู่แหละนะคะ แต่แม่หมอเชื่อว่ามันถ้ามีมือที่สามเข้ามาเมื่อไหร่นะคะ ปัญหาคาซัง ยาวแน่นอน ยาวแน่นอน ไม่ได้จบภายในเดือนเดียวแน่นอน แต่ถ้าคุณเป็นแค่แฟนกันนะคะ แม่หมอเชื่อว่า เอ่อ ยังไงซะคนรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ จะให้ความสำคัญกับคุณเป็นที่หนึ่ง เขาอาจจะออกห่างไปทบทวนแล้วก็วนกลับมา ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ถามใจตัวเองให้ดีว่าอยากไปต่อหรือเปล่า และแสดงออกให้ตรงกับใจ ถามตัวเองว่าอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆหรือเปล่า หรืออยากที่จะให้โอกาสคนนี้อีกครั้งหนึ่งตอบตัวเองให้ได้ และทำให้ตรงกับใจ ถ้าเลือกที่จะให้โอกาส ให้โอกาสแล้วเดินหน้าต่อไป ถ้าเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ขอให้อย่าใช้อารมณ์นะคะเดินต่อไปอย่างสง่างามนะคะ อย่าทิ้งพายุไว้ข้างหลังเพื่อทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าดีแล้วที่จบกันไม่เอา ทำให้เขาเสียดายเราให้ได้เนาะ ส่วนคนที่เป็นสามีภรรยาอันนี้หนักหน่อยนะคะ แม่หมอเชื่อว่ามันมีปัญหาคาราคาซังอ่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคือในเรื่องของอารมณ์ นะคะ บางทีคนเรามีโอกาสที่จะทำผิดพลาดกันได้นะคะ ถ้าเกิดเรายังรักกันอยู่และอยากที่จะประคับประคอง ลองให้โอกาสและลองทำให้ตรงกับใจตัวเอง ถามใจตัวเองให้ดีค่ะนะคะ ว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือยังรักกันนะคะ หันหน้าเข้าคุยกันอย่าประชดประชัน ชาวสองเองนะคะ ก็อย่างเงียบจนเกินเหตุนะ คู่ของคนเกิดวันอาทิตย์อะ บางทีคุณนิ่งจนคนวันอาทิตย์ก็เดาคุณไม่ออกว่าตกลงคุณอยากที่จะเดินไปด้วยกัน หรือคุณอยากจะจบแค่นี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่านิ่ง บางครั้งการนิ่งมันทำให้อีกฝ่ายสงบก็จริง แต่มันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเฉยชา หรือคิดไปเองว่าคุณเป็นอย่างไร ตัดสินไปเองว่าคุณคิดอย่างไรนะคะ มันมีทั้งข้อดีและโทษ เพราะฉะนั้นเงียบให้ถูกเวลาและกลับมาให้ทันเวลาด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาววันอาทิตย์ทุกคนนะคะ สรุปง่ายๆเลยว่า ทบทวนตัวเองให้ดีและทำตามใจนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดมาได้เลยนะคะ คลิกเข้าหน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็แอดมาได้เลยนะคะ หรือชาวสีแดงนะคะ ก็ดูได้เลยแอดอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีจ้า